สวัสดีครับ วันนี้จะพามาปลูกมะม่วงเบาใต้ มะม่วงเบาใต้นี่ แต่ตะกร้าไม่เบานะ <laughs> ได้มา2ตะกร้า2ต้น นะครับ นี่เดี๋ยวเรามาปลูกกัน เห็นเขาว่าเขาชอบกินกัน มะม่วงเบาใต้ปลูกไว้กินกับ น้ำพริกน้ำปลาหวาน กินกับแจ่วกินกับเจียแก้ว ต้นที่เขาออกลูกแล้วก็มีนะครับแต่ผมไม่เอามาผมเอาต้น ที่เขายังไม่มีลูกมา จริงเอาไว้ในตะกร้านี่มัน ก็ติดลูกแล้วแต่ว่าวันนี้เราจะเอาลงดิน นะครับดินมะม่วงก็ปลูกง่ายๆดูแลง่ายเราไม่ต้องบำรุงอะไรก็ใส่ปุ๋ยขี้วัวให้เขานิดหน่อยแค่นั้นแหละครับไปเดี๋ยวเรามาปลูกกัน เอากระถางออกหาวิธีเอากระถางออก โอ้เอาออกไม่ยากเลยครับเนี่ยนี่แถมกระถางฟรีด้วย <laughs> ได้กระถางมาด้วยนี่ครับ ลงแค่นี้แหละ มะม่วงเบาใต้มันปลูกง่ายต้นมะม่วงไม่ว่ามะม่วงอะไรบ้านเรา ถือว่าเป็นไม้ที่ดูแลง่าย เราก็จะเอาปุ๋ย ดินมากลบ เรียบร้อยครับ แค่นี้แหละครับ เราก็รดน้ำสม่ำเสมอแค่นั้น มะม่วงเป็นพืชที่ปลูกง่ายครับบ้านเราสภาพอากาศ สภาพดินเขาชอบ แต่ว่าการออกลูกเนี่ย มันก็อยู่ที่อากาศด้วยแล้ว ก็ดินแต่วิธีการดูแลการปลูกมันไม่ยาก นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วหนึ่งต้นแล้ว เดี๋ยวรอชิมนะ ปีหน้าก็ติดลูกแล้ว มันเสียบยอดมา แล้วเอาฟางมากลบ ให้เขาอีกนิดหน่อยก็พอแล้ว เสร็จแล้วครับหนึ่งต้น อีกต้นหนึ่งสูงกว่านี้ ต้นหนึ่งสูงกว่านี้เยอะเลย หญ้าออก แล้วก็จะเอาปุ๋ยมาใส่ให้เขาแล้วก็เอาฟางมาคลุม ฟางคลุมหน้าดิน กันความร้อน เสร็จ เรียบร้อยแล้วครับ ได้แล้วหนึ่งต้นมะม่วงเบาใต้ เบาใต้เบาใต้ เสร็จแล้วครับหนึ่งต้น เรียบร้อยแล้วหนึ่งต้นแล้ว เดี๋ยวฟางมา ปุ๋ยขี้วัวมาใส่หน่อยฟางมากลบ คลุมหน้าดินให้เขา อันนี้ก็เสร็จแล้วครับ ดูแลง่ายปลูกง่ายแต่ก็ต้องมีการบำรุงนะครับ ถ้าอยากให้การเจริญเติบโตดี ดินปลูกนี่แหละครับ ดินปลูกเขาผสมมามีธาตุอาหารมีอะไรมาพร้อมนะครับ เราใส่ไปเลยครับหนึ่งถุง ดิน7 ถุง 100ครับ ส่วนผสมก็จะมีใบฉำฉา มีแกลบดำมะพร้าวสับ หน้าดินร่วนรำข้าว น้ำหมักชีวภาพมูลสัตว์แล้วก็ขุยมะพร้าว ดูแลเขาสักหน่อย ตรงนี้เราก็ทำเป็นคันๆไว้หน่อยเผื่อช่วงหน้าแล้งเนี่ยนะครับ เวลาเรารดน้ำมันจะไม่ได้ไหลออกนะ แล้วนี่ก็มีส่วนสำคัญนะครับเพราะว่าหน้าแล้งต้องคลุมให้เขาหน่อย ฟางก็ก้อนละ30บางเจ้าก็35บางเจ้าก็30ฟางกลบหน้าดินไว้ เสร็จแล้ว นี่เวลาเรารดน้ำเขาก็จะได้ชุ่มๆเสร็จแล้วครับหนึ่งต้นครับ ไปดูอีกต้นหนึ่ง อีกต้นหนึ่งสูงกว่านี้ นี่อีกต้นหนึ่งอีกเข่งหนึ่ง เข่งเท่ากัน ต้นนี้ต้นสูงกว่า อันนี้ก็พามาดูปลูกมะม่วงเบาใต้ อันนี้จัดไป2ต้น เราไม่ปลูกเยอะหรอกครับปลูกอย่างละ นิดละหน่อย ส่วนตรงโน้นจะเป็นรุ่นพี่เขานะ อันนั้นติดลูกแล้ว แต่ยังไม่ได้ห่อเลยยังไม่มีเวลาห่อเลย ลูกเต็ม ต้นเมื่อกี้เอาออกง่ายต้นนี้มันมีรากอยู่ รากมันทะลุ โอ้ได้ อีปลูกง่ายๆอย่างนี้แหละครับ ปลูกกันง่ายๆอย่างนี้เลย มะม่วง บ้านเราเนี่ยดูแลง่ายครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไร บำรุงซะหน่อย ดินปลูกนี่ หน่อย แค่นี้ก็เสร็จแล้ว ปลูกไม่ยากมะม่วง การปลูกการดูแลไม่ยาก ทำนี่ให้เขาหน่อย ขังน้ำไว้เวลาเรารดน้ำ นี่ก็สปริงเกอร์เตรียมไว้ ให้เขาแน่นๆหน่อยเขาจะได้ไม่โคลนแคลน เสร็จเรียบร้อย ต้น ฟาง อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับกับภารกิจ ช่วงเย็นหลังเลิกงาน นี้วันเสาร์นะครับเย็นวันเสาร์แล้ว นี่ก็ 17 นาฬิกาแล้วใกล้จะมืดแล้ว ก็พาท่านผู้ชมนะครับมา ปลูก มะม่วง2ต้นนะครับเป็น มะม่วงเบาใต้นะครับเอาไว้กิน กับน้ำพริกน้ำปลาหวาน ปีหน้าก็ออกลูกแล้วครับโอเคครับก็ ฝากติดตามให้กำลังใจนะครับติดตามรับชม ลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ตามในช่อง YouTube ด้วยนะครับแล้วก็ทางเพจ Facebook โอเคครับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับสวัสดี